สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP นะครับของวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 นะลาว VIP ก็คือลาวรอบดึกนะครับจะมีให้ชมทุกๆคืนทุกๆคืนนะออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกคืนทุกคืนนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันเท่านั้นนะครับครับ ขอบคุณมากๆนะครับจดไปนะครับจดไป ครับ5 กับ 6นะครับ5 กับ 6นะ5 กับ 6จดไปนะครับ7 8 9 0 1ครับ57 58 59 50 51 67 68 9 6 0 6 นะครับจดนะ โอเคนะครับตามนี้นะ ครับขอขอบคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ ครับ